เพราะเยาวชนคือเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน ช้าง ร่วมเปิดโอกาสสร้างพื้นฐานฟุตบอลให้เยาวชนไทยในโครงการ ที บี เอฟ เอ ThaiBev Football Academy กับการเปิดพื้นที่ใจกลางกรุง ให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมทักษะฟุตบอลตามมาตรฐานสากล ให้เยาวชนได้เรียนรู้ทักษะฟุตบอล ผ่านผู้ฝึกสอนระดับมืออาชีพ แบบไม่มีค่าใช้จ่าย และนอกจากนี้ ยังมีช้างจูเนียร์ฟุตบอลทีม ที่คัดเลือกหัวกะทิจาก ที บี เอฟ เอ เพื่อต่อยอดสู่เส้นทางในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ช้างได้ประสานกับเอเวอร์ตันให้นำสตาฟโค้ชจากเอเวอร์ตันนำโดยมิสเตอร์เรฮอลผู้อำนวยการเอเวอร์ตันอะคาเดมี่มาฝึกอบรมทักษะการเล่นฟุตบอลในประเทศไทย ตามแนวทางเอเวอร์ตันเวย์เป็นประจำทุกปีอีกด้วย นอกจากนี้ ช้างยังมีโครงการช้างซ็อกเกอร์สคูลโครงการที่พัฒนาเยาวชนไทยสู่การเป็นนักเตะอาชีพมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทัน โดยช้างร่วมกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เฟ้นหาเยาวชนรุ่นอายุ สิบ ปี จาก ห้า ภูมิภาคกว่า สามพัน คน เข้าแคมป์ฝึกทักษะกับผู้ฝึกสอนระดับ Pro License ที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อคัดเลือกเยาวชนกลุ่มสุดท้าย เข้าสู่การเป็นนักกีฬาในโครงการช้างเผือก พร้อมรับการสนับสนุนทุนเรียนฟรี จนจบมัธยมศึกษาปีที่ หก และเข้าเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี อะคาเดมี่ที่ดีที่สุดของไทย ที่สามารถสร้างนักฟุตบอลอาชีพ ที่มีชื่อเสียงได้อย่างต่อเนื่อง ช้างมุ่งสร้างเส้นทางสู่การเป็นนักเตะอาชีพ ให้เยาวชนไทยมากว่า สิบเอ็ด ปี และยังคงดำเนินโครงการช้างซ็อกเกอร์สคูลต่อไป ด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของเยาวชนไทยในตอนหน้า พบกับการเดินทางของช้างกับฟุตซอลไทย ใน ChangFootballJourney